ณ จัตุรัสกรีนวิลล์ที่นี่มีเรื่องราวของเด็กสาวสีผมประหลาดผู้รักในการผจญภัย โอ้ไม่ สายแล้ว ต้องรีบไปต้องรีบไป ไม่งั้นโดนนางพวกนั้นว่าหูชาแน่เลยเรา สาวน้อยคนนี้เธอมีชื่อว่าเซเบิล เธอก็เหมือนกับเด็กทั่วไป ที่มักจะหาเรื่องเร้าใจใส่ตัว และดูเหมือนว่าวันนี้เธอก็คงได้นัดกับเพื่อนสาวเพื่อไปตามหาเรื่องเร้าใจอีกตามเคย ย่องไปเงียบๆแล้วจ้าเอ๋ให้พวกนั้นตกใจเล่นดีกว่า จ้าเอ๋อ้าวทำไมยังไม่มีใครมาเลยเนี่ย นัดตั้งแต่บ่าย ตอนนี้บ่าย 3ยังไม่มีใครมาเลยเหรอ นึกว่าจะมาคนสุดท้ายซะแล้ว งั้นนั่งรอแล้วกัน โอ้ยมากันได้สักที
ดูสิมิเคล วันนี้ใครมาเร็วกว่าเพื่อน
เจอีหยุนจิน เจ๊ใหญ่ประจำแก๊ง รุ่นพี่ที่สนิทกับเซเบิลเปรียบเสมือนพี่สาวน้องสาว เสมือนคลานตามกันออกมา จริงเจ๊ปกตินางเป็นคุณนายสายตลอด มิเคล่า เพื่อนซีสุดสนิทของเซเบิล พวกเธอไปไหนไปกันตลอด แม้กระทั่งไปดินแดนแห่ง Entity ฉันจะไม่มาก่อนได้ยังไง ก็เล่นนัดกันบ่าย 1แต่พวกเธอมาบ่าย 5ส่วนฉันมาบ่าย 3นึกว่าจะมาคนสุดท้าย แต่มาถึงไม่มีใครเลย
โอ้ยอย่าน้อยไปเลยค่ะซีดมามามาตั้งวงกันดีกว่า
วันนี้เจโดนหนูดีดมากอกจนนิ้วบวมแน่
น้อยนางมิเคล แกน่ะสิที่จะโดนฉันเขกมั้งงี้
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
ฉันปอกเก้า
อะไรกันเจยังไม่ทันได้สับไพ่เลย นี่คือตำรวจและคูนซิตี้โปรดอยู่ในความสงบและยกมือขึ้น
ว้ายตำรวจมา
ลีออน ตำรวจหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงจากสอนอและคูนซิตี้ เล่นอะไรกันคะเนี่ยคุณลีออน ตกใจหมดเลย
จริงค่ะ เมื่อกี้หัวใจเดียนลงไปอยู่ที่ตะตุ่ม
ผมมีเวรตรวจแถวนี้แล้วได้ยินเสียงคิกคักจากห้องใต้ดิน ก็เลยแวะลงมาดูหน่อยนะครับ ว่าแต่พวกคุณไม่ได้เล่นการพนันกันใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ใช่หรอกค่ะ ก็แค่เล่นดีดมากอกเคกมาเกกันประมาณนั้นละค่ะกำลังขาดขายอยู่พอดีเลย คุณลีออนมาเล่นด้วยกันสิคะแหมผมเลิกเวรพอดีเลย มันก็จัดไปสิครับ
นั่งค้างเดียนเลยค่ะคุณรูปหล่อ
ว่าแต่พวกคุณมาเล่นกันอยู่แถวนี้ ไม่กลัวเรื่องตำนานผีเฝ้าห้องใต้ดินกันหรอกเหรอครับ
ผีเผลออะไรคะคุณตำรวจ คุณตำรวจยังน่ากลัวกว่าผีอีก
ในทันใดนั้นเอง ฉันมีโจ๊กมาเลยดีรอบวง ไหนไอ้พวกไหนมันท้าทาย มันต้องโดน
ผีเฝ้าห้องใต้ดินวิ่ง
มับเขาให้ ช่วยด้วยตำรวจโดนจับหัวม่วง
อีเจ
เดี๋ยวเองจะเป็นรายถัดไป และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เจอพวกเขา บางทีฉันยังได้ยินเสียงร้องอันเจ็บปวดของพวกเขาอยู่เลย เหตุการณ์ครั้งนี้ ทำให้ฉันนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่เราเคยผ่านมันมาด้วยกัน จัตุรัสพังพินาศสัปดาห์ก่อน อุ๊ยตาย แถวนี้มีตำรวจด้วยเหรอเนี่ย โอ๊ยต้องเลี่ยงไปดีกว่า ว่าแต่เจยุนจินกับมิเคล่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยบอกแล้วให้นั่งรถมาด้วยกันก็ไม่เชื่อ มาอย่างนี้ฉันก็หลงตลอด โอ๊ยแล้วคุณตำรวจนี่ก็ไม่ยอมไปไหนสักที วิ่งดีกว่า เจน่าจะอยู่บ้านเล็กละมั้ง อุ๊ยเสียงหัวใจ เสียงอะไรอ่ะ
ใครก็ได้
อุ๊ยเสียงแปลกๆ เอ้าเจยุนจินทำไมไม่ไปห้องใต้ดินน่ะ
<laughs> I'm in danger.
ว้ายหนูเข้าใจเจ๊แล้ว โอ้ยมาถึงก็เล่นกันเลยเหรอคะ หนูจะไปตั้งวงไพ่ที่ห้องใต้ดินค่ะพี่ อย่ามายุ่งกันหนูอย่าหนูกับหนูตำรวจก็ไม่ใช่จะมาห้ามกันทำไมคะเนี่ย แล้วไม้มันอยู่ไหนบ้างเนี่ย หนูเพิ่งกลับมาเล่น หนูขอโทษได้ไหมล่ะพี่ พี่ปล่อยหนูไปก่อนได้ไหมหนูจะไปตั้งวงไพ่พี่มาเล่นด้วยกันก็ได้ โอ้ยตา เอาเจ๊โอ้โห แล้วเจ๊มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย หนูว่าหนูลากมาไกลเจ๊แล้วนะ โอ้โห ดีนะเขาไม่เอาต่อน่ะหนีไปเลยเจ๊หนูรับไปเองคนเนี้ยล้มไวขนาดนี้ฉันทำลายสถิติโลกไปแล้วหรือยังเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วยอุ้ยคุณตำรวจ อ้าวมาพอดีเลยค่ะ คุณตำรวจเมื่อกี้แบบ คือหนูโดนผู้ร้ายตามล่าค่ะ คุณตำรวจช่วยไปจัดการให้ทีได้ไหมคะตอนนี้หนูขอหายตัวก่อนละกัน เดี๋ยวโดนซ้ำค่ะ ไอเรายิ่งล้มไวๆอยู่ด้วยไอตุ๊กตาผีมันอยากได้เราอีก โอ้โหอันนี้ล้มไวจริงนะคะเนี่ยหาเครื่องยังไม่กระดิกเลยแม่เอ้ยแม่แม่โอ้ยเจ็บจังเลย ใครก็ได้ฮิวให้หน่อย เอ้าเจ๊ โอ้ยเราอุตส่าห์ตั้งใจจะมาเล่นไพ่กันเนาะต้องมาหนีผีอะไรกันโอ้ยเจ๊อย่าทำหนู เดี๋ยวไอ้ตุ๊กตาผีมันก็มาอีกหรอก แค่นี้หนูก็ระบมไปหมดแล้ว อุ๊ยนั่นไง เสียงเท้ามันมาแล้วเจ๊เจ๊ล่อไปนะเดี๋ยวหนูซ่อนก่อน หนูโดนแขวนมาแล้วทีนึง โอ้โหเตี้ยหมาตื่นมาเลยจงไม่เห็นฉันจงไม่เห็นฉันจงไม่เห็นฉัน อุ๊ยเหมือนจะไม่เห็นจริงๆด้วยแผนนางนกต่อสำเร็จงั้นเรารีบไปช่วยคนในห้องใต้ดินดีกว่า ช่วยเสร็จจะได้พากันตั้งวงด้วยเดี๋ยวฉันไปตั้งวงรอเจ๊กับนางมิเคลดีกว่า ว่าแต่มิเคลอยู่ไหนแล้วนะ อ้าวมิเคล่า ว่าแล้วใครแอบมาตั้งวงในห้องใต้ดินไม่บอกฉันนี่เองตั้งวงบ้าบออะไรกันล่ะแกเห็นไหมฉันเจ็บจะตายแล้วเนี่ยรีบๆฮิวเลยโอ้ยฉันแซวเล่นนะเพื่อนสาวเดี๋ยวฮิวเสร็จเดี๋ยวเราตั้งวงกันเฮ้ยแต่ฉันได้ยินเสียงหัวใจหยุดก่อนหยุดก่อนเพื่อนสาวแกไปหลบก่อนเดี๋ยวฉันไปนั่งนกต่อให้แผนนี้ฉันใช้มาแล้วมันได้ผล มาเลยไอ้ตุ๊กตาผี มาแน่จริงแกก็ตามฉันออกมามีฉันคนเดียวในห้องใต้ดินฉันมาสวดมนต์เล่นเฉยๆแน่จริงก็ตามมาโอ้ยมันแน่จริงนี่หว่าแล้วแถบนี้ไม่มีไม้ช่วยด้วย <laughs> อย่างน้อยเพื่อนก็รอดละกันเนาะหุยนั่นคุณตำรวจมาพร้อมไฟฉาย อ้าว แต่คุณตำรวจไม่ช่วยโอ้หนูเสียใจแล้ว ตำรวจไม่ช่วยประชาชนไอ้พวกกินภาษีไปวันๆฉันต้องจบชีวิตลงที่นี่แน่เลยไพ่ก็ยังไม่ได้เล่นเลยวันเนี้ยเจ้าแม่ดราม่าเวอร์มิเกลนั่นแกเหรอ ก็ฉันน่ะสิจะใครกันล่ะแกช่วยฉันฉันยังไม่ได้หนีออกมาจากห้องใต้ดินเลยเนี่ยแต่ตอนนี้เรารีบหนีกันก่อนเถอะ ต้องขอบใจแกมากเลยนะแกเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยโอ้ยว่าแต่ไอ้นี่มันกลับมาอีกแล้วฉันจะตายแล้วมิเกลช่วยด้วยถ้าขึ้นเสาอีกทีฉันต้องคิดแน่ๆของแท้เลยแหละทีเนี้ยโอ้โหแล้วไม้มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้บ้านเล็กแบบใดบ้านเล็กแบบบ้านเล็กทิพย์ <laughs> ไปไม่รอดแล้วเซเบิลไปไม่รอดแล้วโอ้ยอีนี่ก็ตามจังเลยอีเด็กเวนไม่ พับไม่ทัน ในวันที่เอ้า คุณตำรวจช่วยโอ้ยหลุดด้วยตอนแรกนึกว่าจะไม่หลุดซะแล้วเมื่อกี้ทำไมมันดีเลยวะแต่ว่าโอ้ยพอรูปหล่อ สุดยอดไปเลยค่ะเพราะคนเก่งเพราะคนดีตำรวจดีเด่นจบนี่ไปต้องมอบเหรียญเกียรติยศให้เลยนะคะเนี่ยแต่ว่าไอเด็กผีมันยังตามมาอยู่วะเนี่ยแต่ คือส่วนตัวคิดว่านะคะมันต้องตามเอาเซเบิลแน่เลยค่ะเพราะว่าจะคิดอยู่แล้วเนี่ยมาต่อนั่นไงหัวเราะมาเลยแม่งเอ๋ยใช่แน่ๆแน่จริงก็ขึ้นมาสิฉันรออยู่แล้วมาเลยฉันไปก่อนละ ลาแล้วจ้ะแม่ครั้งนี้ถ้าแน่จริงปล่อยฉันไปปั่นดิแน่จริงปล่อยฉันไปปั่นไปไล่คนอื่นก่อนเครื่องยังเหลืออีกตั้ง2เครื่องแกปล่อยฉันไปเถอะว่าแต่โอ้โหไม้โอเคไม้อยู่นี่แม่งไม่ปล่อยมันไม่แน่จริงอะจังหวะนี้เพื่อนๆคงต้องรีบปั่นแล้วล่ะค่ะเพราะดิฉันคงจะไปไม่รอดแล้วจริงๆแล้วล่ะอุ๊ยแต่คุณตำรวจนีออนเขารอ save เราอยู่โอ้โหตำรวจน้ำดีตำรวจน้ำดีเลยค่ะแบบเนี้ยมานี่เลยขอสักทีเถอะอีเด็กผีไปก่อนแล้วอ้าววนกลับมาเจอกันเร็วจังทำไมไม่พังไม้ล่ะลูกโอ้โหโอ้โหแล้วรอบบทสั้นขนาดนี้ไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้ยังไงจะเป็นบุญแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะลมโล่งๆลมโล่งๆเพื่อนจะได้ฉายไฟได้อุ้ย คุณลีออนคุณลีออนจัดเลยค่ะมา ไฟฉายเซเบอร์ รอดมาอีกหนึ่งชีวิตค่ะดิฉันคือแมว9ชีวิตตอนนี้ใช้ไปแล้วกี่ชีวิตวะเนี่ยประมาณ 3-4 อันได้แล้วมั้งเนี่ยและจังหวะนี้ไอเด็กผีมันยังตามอยู่ไหมเนี่ยโอ้แต่คุณลีออนเขาก็ตามมา save เรานะแถมเพื่อนปั่นอยู่แถวนี้มันน่าจะตามหาเราไม่เจอหรอใช่หรอมาคุณลีออนมาแอบฮิวกันโอ๊ยแต่ว่าไปทางนี้สิ ขอลึกๆกว่านี้ค่ะคุณลีออน เดี๋ยวมันเห็นมาตรงนี้เลยค่ะ มันน่าจะต้องตามหาหนูอย่างแน่นอนตอนนี้ไม่มีใครโดนไล่เลยนะคะเนี่ยอุ้ยตรงนั้นนะคะคุณลีออน โอ้ยเจ็บมากเลยค่ะ โอ้ยเจ็บไปหมดแล้วค่ะ โอ้ยกดเบาๆหน่อยอีลีออน โอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ อุ้ยเครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่อง เอาเดี๋ยวอีเด็กผีนี่ขัดจังหวะคนกำลังนวดหลังกันใช่เรื่องไหมเนี่ยจังหวะนี้แม่วิ่งแล้วล่ะจ้ะลูก ฝากรับแทนหนูทีนะคะ คุณตำรวจ โอ้โห ไอ้นี่มันวิ่งมาไวจังวะพับไม้ไปก่อนเลยค่ะ แบบไม่สนไม่แคร์ คุณตำรวจโดนตีหนูก็ไม่แคร์ค่ะ เพื่อนจุดไปแล้วเครื่องเสร็จ นี่ฉันอยู่รอดจนมาถึง5เครื่องได้ไงเนี่ย เซเบิลหยุดก่อน โอ้ยใครเรียกคะเนี่ย คนกำลังรีบ ฉันเองอย่า แค่นี้ทำเป็นจำไม่ได้ มาฮิวกันก่อนเดี๋ยวออกประตูไม่ได้ มันก็รีบรีบฮิวเลย โอ้ยฉันเกือบขิดแล้วเนี่ยแกดีนะ มีตำรวจรูปหล่อมาช่วยไว้ จริงเหรอจริงเหรอไหนเมาต่อ แกรีบเปิดประตูเร็ว ฉันระวังหลังให้อยู่
แต่หนูมาจากข้างๆ
โอ้ยไอเด็กเวน แล้วใครให้แกมาทางนี้เหรอโว้ยดูอีกทางหนึ่งมาอีกทางหนึ่งโหเล่นไม่เป็นนะไอเด็กเนี่ยอ้าว No one can hide from my sight มีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยดีนะเมื่อกี้เราโดน skill มาตายห่าแล้วมิเกล อุ๊ยคุณตำรวจโดนไล่มาต้องล้มแง่เลยอะผียังมี No One อยู่เลยแถวนี้ไม่มีมาแล้วด้วยโอ้คุณตำรวจเฮ้ย No One ระเบิดแล้ววิจังหวะนี้ไปแล้วได้เวลาฮีโร่ มิเกลมาช่วยแล้ว
มิเกลอะไรล่ะคะสาวฉันเองยีบ้องรีบไปแล้ว
โทษทีนะเจ๊หนีไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูไปช่วยคุณตำรวจที่มาช่วยชีวิตหนูก่อนคุณตำรวจถือไปนะคะโอ้ยอีเด็กผีมันไปหรือยังวะเนี่ยหวังว่ามันจะไปหาพวกเจเจแล้วกันนะ ช่วยด้วยแข็งใจไว้ค่ะคุณตำรวจหนูมาช่วยแล้วมาค่ะมาค่ะลงมาลงมาประตูนี้ก็มีอุ้ยแต่มิเกลโดนจับตัวไปคุณตำรวจฮีไว้หน่อยค่ะหนูจะไปช่วยเพื่อนอดทนรอฉันก่อนนะมิเกล เรียบร้อยแล้วค่ะคุณตำรวจไปช่วยเพื่อนหนูหน่อยนะคะถ้าไม่ช่วยมันคงไม่รอดแน่ๆโอ้แม่เจ้าโอ้โหมารับกันถึงตรงนี้เลยเหรอคะงั้นวิ่งแล้วล่ะมิเกลฉันมาช่วยแกแล้วอย่าเพิ่งคิดนะคะสาวฉันยังมีเรื่องเมากับแกเยอะโอ้ย body block นะมิเกลหล่อนรู้งานนะฉันวิ่งแบบไม่สนอะไรแล้วไม่มองหลังเอามองหน่อยโอ้โหช็อตเด็ดเก่งมากมิเกลหลังจากนี้เราไปตั้งวงไพ่ที่อื่นกันเถอะ และนั่น ก็เป็นเรื่องราวที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่ต่อไปนี้ คงจะไม่มีอีกแล้วพอทุกคนได้จากฉันไปหมดแล้ว
ยังไม่ตายเว้ย
ยังไม่ตายเว้ย อ้าว ยังไม่ตายกันอีกเหรอคะเนี่ยงั้นดิฉันขอตัวไปช่วยเพื่อนๆก่อนละกันนะคะทุกคน ตายยากจริงๆเลยพวกนี้